เชนนั่นมันแฟนเก่ามึงไม่ใช่เหรอ
มึงไม่ต้องมาล้อเล่นกับกูเลย
จริงมึงลองมองดูสิ เชน แฟนเก่านายเป็นลูกคนรวยไม่ใช่เหรอ ทำไมมานั่งกินขนมปังอยู่แถวเนี้ย
กูไม่อยากรับรู้เรื่องของเขาอ่ะเอาไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนอยู่เดี๋ยวนี้ก่อน
นี่คุณทำอะไรกับคุณเนี่ยฮะ ผมให้คุณเอาของมาให้ลูกค้าแป๊บเดียว ทำไมมานั่งกินขนมปังหน้าร้าน
เจ้านายคะหนูขอโทษค่ะ หนูหิวมากเลยอะค่ะ
นี่คุณยังกล้าต่อปากต่อคำอีกเหรอ คุณหิวเป็นคนเดียวหรือไง
นี่มึงลงไม้ลงมือเลยเหรอเชนเดี๋ยวก่อน นายบอกว่านายไม่สนใจเขาแล้วไม่ใช่เหรอ รอดูแป๊บนึงก่อน
ไม่อยากทำงานแล้วใช่ไหม จะได้เงินเดือนหรือเปล่าเนี่ย
เจ้านายคะหนูอยากทำค่ะหนูอยากทำหนูขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
ยังไม่ไป
ค่ะหนูจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เชอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเชอ เชอ นี่เราก็เพิ่งเลิกกันไป6 เดือน คุณเจอปัญหาอะไร ทำไมคุณต้องออกมาทำงาน แล้วอยู่สภาพแบบนี้อะ
ที่คุณตามฉันมา ก็คือจะมาหัวเราะเยาะฉันใช่ไหม คุณก็ดูให้พอสิ ตอนนี้สภาพฉันก็เป็นแบบนี้ เป็นคนยากจน เนื้อตัวมอมแมมสกปรก ฉันพูดจบแล้ว ฉันไปได้ยัง
เชอ ผมแค่อยากถามคุณว่า ทำไมตอนนั้นคุณไปจากผมโดยไม่ล่ำลา
คุณอย่าทำตัวเป็นเด็กได้ไหม เราเลิกกันแล้ว
ทำไมตอนนั้นคุณไปจากผมแค่ประโยคคำว่าเลิกสักคำยังไม่มี
ได้ งั้นฉันจะบอกคุณ
โรคของคนไข้ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก หมอว่าคนไข้ลองกลับไปปรึกษาทางบ้านก่อนดีไหมคะ ว่าจะทำการรักษายังไง
เชอ น้องคิดดีแล้วเหรอที่จะเลิกกับเชน
พี่ก็รู้ดี ว่าโรคที่หนูเป็นอยู่ตอนนี้ ต้องใช้เงินรักษาเยอะมาก พี่เชนก็กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ หนูไม่อยากเป็นภาระของเขา นี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็ได้ คุณรู้หรือยัง สภาพฉันตอนนี้มันไม่คู่ควรกับคุณ คุณไปเถอะ
เชอ ผมขอโทษ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่ผ่านมา คุณทำเพื่อผมมามากขนาดนี้
ระหว่างเรา ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก และไม่มีใครติดค้างใคร
แต่ผมติดค้างคุณ แต่ผมติดค้างคุณ คุณให้โอกาสผมได้ดูแลคุณได้ไหม คุณร้องไห้ ผมก็ร้องไห้ตามคุณ คุณหัวเราะ ผมก็หัวเราะตาม ถ้าคุณไม่เหลืออะไร ผม จะเป็นคนดูแลคุณเอง
นี่มันปีพ.ศ.ไหนแล้ว คุณยังเชื่อเรื่องความรักอยู่เหรอ คุณไม่เสียใจเหรอ
สิ่งที่ผมเชื่อ ไม่ใช่เรื่องความรัก แต่เป็นคุณแต่เป็นคุณ